ก็เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Grow Garden ไม่ใช่ <laughs> มีชื่อว่า Garden Fight นะครับ ก็คือการต่อสู้ในสวนนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะไม่ใช่หน้ารอนะเพราะพอผมเข้ามาในเซิร์ฟหน้าตาผมก็เปลี่ยนไปนะเป็นหน้าตาน่ารักนะครับผมกระแส Grow Garden เนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับผมเป็นการปลูกผักทำสวนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในการอยู่ในสวนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การปลูกผักอีกต่อไป เป็นการต่อสู้นะครับ เออ ผมได้ทำการเล่นไปอ่าหนึ่งตา น่าจะประมาณหนึ่งตานะครับผมจำไม่ผิด รอบๆแมปก็จะเป็นประมาณนี้นะ อุ้ยเด้งได้ด้วย คือผมไม่รู้นะว่าเสียงเกมมันดังหรือเปล่านะครับผมซึ่งรอบๆเนี่ยยังมีหลายๆจุดนะครับที่ยังไม่เอาเข้ามานะเป็น coming soon เออโอเคเป็น coming soon นะครับก็คือแบบน่าจะเปิดใหม่ด้วยแหละ ข้างล่างก็จะมีอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเนาะโหมดเนื้อเรื่องนะครับนี่ผมเล่นเป็นตาท้วนแล้วก็เล่นอันนี้เลยตับที่สองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมีของให้เราเลือกนะแต่ละอย่าง อืมก็จะมีอาวุธมีอันนี้อะไรไม่รู้นะแล้วก็มียานะครับมีระเบิดโอเคก็จะมีประมาณนี้แหละทั้งตัวผม นี่ก็จะเป็นอ่าเอานี้ด้วย เอาเอาใส่เข้ามาไม่ได้เหรอเออใส่สองอันเลยกดยืนยัน ยืนยันโอเค เรียบร้อยนี่เป็นป้อมของผมนะครับเกมนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ แต่ว่าเล่นไปเยอะๆเดี๋ยวก็ไม่งงนั่นแหละเล่นไปเยอะๆอัปเกรดอัปเกรดตรงนี้ นี่จะเป็นประมาณนี้นับจากที่ผมเล่นก็คือใครที่จะแบบจะเล่นแล้วกลัวว่าเอ้ยเล่นยากเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรครับเข้ามามันมีมีสอนนะผมมีโหมดสอนอืมนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ตีของผมเปิดตีอัตโนมัติไว้แต่ทำไมมันไม่ตีวะมันไม่ตีวะช่างมันละกันมีอัปเกรดด้วยนะทำไมมันไม่ตีวะอ๋อเนี่ยตีแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดลดนะครับผมต้องช่วยสมุนของผมตีนะมันก็จะยากนิดนึงนะมันมันอาจจะยากช่วงแรกๆนะเพราะผมไม่ค่อยมีของดีนะโอ้ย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 โดนลุมโดนลุมเนี่ยครับผมว่ามันง่ายนะมันก็ง่ายอยู่แต่เกมมันน่ารักอ่ะเออเกมมันน่ารักนะครับ นี่ต่อสู้ไปเลยโอ๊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 ยผมโดนนะผมโดน มันจะเป็นต่อสู้แบบ อย่างเงี้ยผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันเดินเดินเดินไปไปทำลายฐานอะ คล้ายๆแบบชื่อระบาอะไรวะ แบบที่มันแบบเดินไปทำลายป้อมอะอนิเมะอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ผมไม่เคยถ่ายด้วย ตอนนี้ คือมันจะต้องทำลายป้อมนะอืมหลักๆทำลายป้อมป้อมอันนี้ก่อนอันนี้ป้อมแรกแล้วก็ไปประตูประตูโล่อะมันเขียนว่าโล่อะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบใช้ระเบิดไปแล้วเมื่อกี้ เกือบไปแล้วนี่ป้อมสำเร็จเฮ้ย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 จะตายจะตาย ทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย เอาใหม่เอาใหม่ นี่ตู้มไปเลยตู้มไปเลย เกือบตายอ่ะ ดูดิโอ้โหเดี๋ยวผมอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะมีอัปเกรดด้วย อัพไปให้หมดเลยตังเยอะ นี่ ตังหมด อัพไปเลยอัพไปเลย นี่แอบโล่โอ้โหเลือดเยอะจัด มันยิงผมด้วยนะเมื่อกี้ แต่เลือดผมเด้งแล้วมันเด้งเองได้เฮ้ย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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน จริงมีพุ่งอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ค่อยได้พุ่งนะเดี๋ยวซี่มีอะไรให้อัพบ้างมีอันนี้ให้อัพนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระดับเจ็ดแล้วยังเข้าไปไม่ได้แต่ไม่เป็นไรผมจะวางระเบิดไว้ก่อน นี่เป็นไงโอ้โห โคตรจะแบบนักวางแผนนะโอ้โห ผมก็กลัวว่าเสียงเกมมันจะดังนะเนี่ยเดี๋ยวปรับกันรู้สึกมันจะดัง นี่มีข้างๆด้วยก้าวผ่านนักรบของฉัน ผมต้องต่อสู้กับพวกส้มนะครับส้มใส่หมวกไวกิ้ง <laughs> ผมเป็นทีมผมเป็นมะเขือเทศกับ กับกะหล่ำปะ กับอะไรวะ อะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน วางระเบิด วางระเบิด สวยโอ้โห โคตรเก่งอ่ะนี่ตรงนี้มีป้อมอีกแล้วนะแต่ว่าเป็นป้อมมีดนะไม่ใช่ป้อมซ่อมแล้ว จริงเราทำลายมันแล้วซื้อของตัวเองได้นะ แต่ผมทำไม่ดู แต่ต้องทำลายมันก่อน นี่ต้องทำลายมันก่อนทำลายมัน มันจะเปลืองตังค์เนี่ยแล้วก็ซื้อ นี่เป็นของผมแล้วทำไมเมื่อกี้ข้างนอกผมไม่ทำวะ <laughs> เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เรียบร้อยโอ้โหโคตรเก่งอะครับ โคตรเก่งอะครับประสบการณ์การเล่นหนึ่งตาถ้วนไม่รู้ว่าหมวดฝึก หมวดโหมดสิพูดก็ไม่ชัด โอ้ย เนี่ยครับ อันนี้น่าจะใกล้ถึงฐานมาแล้ว ฐานจะเป็นประตูอย่างนั้นอะ ประตูเปิดเปิดปิดปิดอะ เดี๋ยวใช้เลือดก่อน ใช้เลือดก่อน วาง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 ดิ โอ้โห กว่าจะวาง ตูมตูม ไหวไหมเนี่ย โอ้โห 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 ตัวอย่างใหญ่ ใครจะเล่นด้วย เดี๋ยวเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยหรอกทำอย่างนี้ เฮ้ย ซื้อก่อน เฮ้ย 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 ทำไมมันไม่ยิงวะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย ก็ก็ก็กลัวที่ไหน ไม่เกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป นี่ โคตรจะแบบ ชิลครับ ชิลครับ เรียบร้อย โอ้ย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 เชี่ยตาย ตายเลยเมื่อกี้ แล้วผมใช้เหรียญอะไรฟื้นฟูก็ไม่รู้เมื่อกี้มีเหรียญเดียวด้วย ตายไหมเนี่ยพวกนี้ โอ้โห โอ้โห ตายไม่หมดได้ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก โอ้ย โอ้โห โอ้ย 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 เฮ้ย มันเกิดอะ มันเกิดใหม่อะ แล้วผมจะเข้าไปตียังไง โอ้โห ดูเลือดมันดิ อย่างเยอะ โอ้โห ตีชาตินี้ เสร็จชาติหน้า เลือดเยอะจัด โอ้โห เลือดมันเด้งว่ะ ต้องลุมแล้วมั้งเพื่อน เพื่อนๆของผม ต้องลุมแล้วมั้ง เออ เรียบร้อย ตายไปทีนึง ในกล่องได้อะไรครับ ได้อะไร เอา เหม็นบอกเลย ได้ตังค์ ตรงนี้นะใน market นะ ใน market มีอ่าขายของนะ อืม ก็มีบางอย่างหมดแล้วด้วยแหละ เฮ้ย แพงเอาเรื่องเนี่ยมีตังเก้าร้อยเองอะ แต่ของของน่าซื้ออยู่นะ มีเป็นสต็อกด้วย ไหน แล้วอะไรเนี่ย ผมทำท่าอะไรเนี่ย ไหนดูซิดัชนี อันนี้เป็นหอคอยนะ ตัว tower ผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวดัชนีครับ นี่ตัวพวกนี้ ตัวสู้เนี่ย เป็น minion ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี่ผมก็มีซัมนีล่ะ ไม่มี เอ่อ เปิดไข่เหรอ ผมอยากเปิดไข่อะ ไม่มีเหรอ ตรงนี้มีภารกิจนะครับ ยังรับไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ นี่ก็ภารกิจ ไม่เสร็จแล้วกันนะ เล่นต่อเลยแล้วกัน ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวสำหรับที่จะเอาไปต่อสู้นะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ตังค์เยอะเกินฟุ่มเฟือยยังไม่ได้ซื้อป้อมเลย โอ้โหรอบนี้เป็นเลมอนว่ะ รอบนี้เป็นเลมอนว่ะ เอ้ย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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย แล้วทำไมใช้ของไม่ได้วะเอานี่ไงได้ละ อะโถอะโถ นี่ผมต้องส่งพวกลูกสมุนไปเป็น ไม้กันหมาให้ผมนะ เออ ต้องเป็นไม้กันหมานะเพราะว่า ผมตายนะผมโดนตีผมก็ตาย จะได้เริ่มใหม่อะดิ อัปเกรดยังไม่ได้นะตอนนี้ไม่มีตังค์ เปิดไว้งี้แล้วกันไม่เป็นไรหรอก เอ้ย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  <laughs> นี่ฉันไม่ได้กลัวแกฉันแค่หนีมาตั้งหลักเฉย เราก็ต้องตั้งหลักกันบ้างอะนะดูตัวนายที่ตัวจะใหญ่เท่าฉันอยู่แล้วเป็นแค่เลมอน ตัวจะเท่าคนอยู่แล้ว
Two thousand years later.
ตอนนี้ตึงมากครับ ผมแบบเล่นมาประมาณเกือบสิบนาทีแล้วข้างบนนะเจ็ดนาที โคตรแบบ เขาเรียกว่าอะไรชุลมุนอะ <laughs> แม่งโอ้โหอย่างเยอะอะ คือผมจะตายหลายรอบแบบ เล่นจนแบบข้างล่างผมอัพเต็มหมดแล้วอะ เออ ดูดิ แม่งเอ้ยผมซื้อหอคอยตรงนี้ไปแล้วด้วยแล้วมันพัง ไอ้พวกนี้มันตีจนพังอะแม่งโคตรเยอะ นับร้อยชีวิตนี่สมุนของผมผมเสกออกมาเรื่อยๆเลย แม่งไม่ไหวจริงเยอะจัดแต่ว่าจะชนะละ เพราะว่าเนี่ยเดินมาถึงประตูละ ดูดิระดับผมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเลยมั้งเนี่ย ยี่สิบเอ็ดปะไม่ถึง อ๋อมันสูงสุดสูงสุดที่ยี่สิบนะครับโอเค ไปสมุน เข้าไปเลย นี่ลุมลุมลุมก่อนมันเกิด ยากจัดนี่เพิ่งด่านเท่าไหร่เองยังไปไม่ถึงไหนเลย เรียบร้อยรอบนี้ผมไม่ตายนะอืมรอบนี้ผมไม่ตาย ผมได้เลมอนนะครับผมได้เลมอน โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเตรียมตัวที่หน้าล็อบบี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่โอเคผมอันนี้ผมมาในเอ่อด่านบอสแล้วนะครับอืมอันนี้ผมมาด่านบอสนะผมไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เริ่มสักทีนะเกม อ่ะเดี๋ยวผมซื้อนี้ก่อน เรียบร้อยแล้วตังค์เหลือศูนย์ ผมรอเกมเริ่มอ่ะมันไม่เริ่มอ่ะ
Let my minions rot if they must. I will see you fall.
โอเคครับผมอันนี้น่าจะเป็นบอสนะ
Juicy
ซึ่งมันพูดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
orchard must be made.
เฮ้ย โอ้ my god มันกระโดดหนีไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันกระโดดหนีไปแล้วแล้วผมต้องทำยังไงผมต้องรอพวกนี้เข้ามา โอเคโอเคโอเค โอ้ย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 แล้วสมุนผมอะ นี่ไงมันไม่ยอมออกมา คือผมได้ตัวใหม่มา ด้วยนะ เล่นง่ายขึ้นเยอะ หลังจากที่ได้มา เอ้าทำไมผมติดตั้งไม่ได้อะ ทำไมวะหรือผมยังไม่มีดาวมันก็เลยติดตั้งไม่ได้ ใช่เหรอ ดูดิ มันไม่มีระเบิดในมือผมอะ เฮ้ยผมจะตายครับทุกคนผมจะโอ๊ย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 ผมจะตายผมจะตาย โอ้โหผมจะตายมันยากมาก อันนี้มันด่านอันนี้ผมเล่นด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายของ story แรกนะ คือมันยากแบบยากจริงๆเฮ้ยกูตายได้เลยเนี่ยโอ๊ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ผมยังไม่อยากมาตายตอนนี้นะ ได้โปรดอย่าเพิ่งให้ผมตายตอนนี้เลย ผมยังมีอะไรต้องทำอีกมากมายผมได้ผ่านไปเถอะผมยังต้องเห็นโลกกว้างนี้อีกมาก จะจะจะตายให้ได้ตอนเนี้ย แม่งเอ๋ย ดูดิ โอ้โหมันโหดจัดอะ
Go on then.
โอเคได้อยู่ได้อยู่
Enter my orchard
แล้วข้างในนี้
and ripen in pain.
คือ ข้างในนี้คือบอสนะครับ ข้างในนี้คือบอส แต่ว่าผมจะเข้าไปถึงตัวบอสได้ยังไงล่ะ สมุนของผมมันยังมีไม่มากพอ
The soil shall be great,
มันมีโล่ด้วยโอ้โห ลงระเบิดไปเลยแล้วกัน
fertilized well. Awaken my guardian. It's time to peel away the pest.
อื้อหือ เสียงบอสพูดตลอดเวลาเลย แม่งเอ้ย จะตายไหมเนี่ยลูกสมุนผมล่ะ แอปเปิลคุณยายนะชื่อบอส แอปเปิลคุณยาย ทำไมมันไม่ตีวะ ผมเปิดตีอัตโนมัตินะเนี่ยอัตโนมุติ มันไม่ตีวะมันยังไม่ตกเป็นเป้าไอ้ตัวเนี้ย ทำไงดีทำไงดี
You squashed my guardians? Ah, time to get my
เฮ้ยมันลงมาเองแล้วมันลงมาเองแล้วตัวคุณยายมันลงมาแล้ว แล้วมันลงไปทำอะไร <laughs> มันมันลงไปทำอะไรที่พื้น โอ้โห นี่ดูดูดูเขาฟาดฟัน ดูเขาฟาดฟันเอ้ยกูจะตายอยู่ แล้วคุณยาย
Awaken my guardian. It's time to peel.
ตายอยู่แล้ว ผมเล่นจนเจ็บคอแล้ว นี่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  เรียบร้อยเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ตัวเหลืออีกตัว ตายดิ เร็ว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  เร็ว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  นี่ลงระเบิดด้วยมีอะไรใส่หมด มีอะไรใส่หมดนะครับ อย่าเหลืออย่าให้เหลือ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยยัง เรียบร้อยดิ เรียบร้อยแล้วผม เริ่มตานี้ เออ เรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ยังกาก ไม่ได้เลยเลย โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าที่ผมดูนะมันเหมือนจะไม่มีให้เล่นแล้วนะเนี่ยหมดเรื่องกดเข้าไป ผมเห็นมันมีแค่นี้นะครับ น่าจะเหลือระดับยากกับฝันร้ายก็คือเกมมันน่าจะเพิ่งสร้างเพิ่งเปิดนั่นแหละ คิดว่านะ เนี่ยหลาย ๆ อย่างก็ยัง coming soon อยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรมากนะครับผม story ก็ยังน้อยก็เอาไปเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าอยากถ้ามันอัปเดตแล้วใครอยากดูก็เม้นบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะถ้าผมว่างนะครับอืมประมาณนี้เลยสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามนะครับผม วันนี้มีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับก้อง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 